พบกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เราจะมาบันทึกต่อเนื่องจาก เรื่องของเหยี่ยวด่างดำขาวนะครับ คือเรารู้แล้วนะครับว่า เหยี่ยวเนี่ยกินสัตว์เล็กๆที่อยู่ในนาเช่นหนูงูอะไรพวกเนี้ย เรารู้เขาว่าเขากินไปทั้งชิ้นเขากินทั้งตัวฉีกกินไปทั้งตัว แล้วเขาก็จะมีส่วนเกินที่กินไม่ได้ เขาก็จะ คายออกมาหรือเราเรียกกันว่าสำรอกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยละกัน สำรอกของเขาเนี่ยมันจะเป็นก้อนกลมๆ แต่ก็ไม่กลมมากนะครับออกลีๆนิดนึง เราร่างไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วในก้อนนั้นน่ะมันจะ ประกอบไปด้วยขนของสัตว์ที่เขากินไปโดยส่วนมากก็จะเป็นหนูครับ แล้วก็วาดเป็นเส้นๆเดๆออกมามั่งกอดกันเป็น กลุ่มๆบ้างแต่ก็อยู่ในก้อนกลมๆนะครับ วันนี้เราจะไม่ตัดเส้นเพราะว่าเราจะให้ความรู้สึกว่ามันเป็นขนนะครับเพราะว่าถ้าตัดเส้นแล้วมันจะดูแข็งๆไปเราลงสีเลย ผมก็เริ่มจากสีเทาก่อน เราก็เอาสีเทาอ่อน ระบายให้ทั่วๆกันนะครับ ระบายเบาๆเรา กำหนดแสงให้มันเข้าทางด้านใดด้านหนึ่งเพื่อได้มันรู้สึกกลมนะครับ ผมจะกำหนดแสงเข้าทางด้านซ้าย ตรงนี้เราก็จะปล่อยให้มัน สีอ่อนไว้ เสร็จแล้วเราก็เริ่มเอาสีเทาเข้มมา เพิ่มเงาด้านขวาของรูป แล้วก็ ด้านเงาที่มืดที่สุดก็ผมใช้สีดำช่วย นิดนึง แล้วเราก็เอาสีดำเนี่ยทำเป็นเส้นขน ที่เราเห็นนะครับเป็นลักษณะกลุ่มของมันเป็นยังไงลองสังเกตดูแล้วก็ทำตามนั้นนะครับ ไม่ยากนะครับลองดู พอได้แล้วผมก็เอาสีน้ำตาลช่วยบ้างเพราะว่าสีของเขาไม่ได้มีสีเดียว มีสีอื่นแซมๆแล้วก็ ผมใช้สีน้ำตาลช่วย ทำให้เป็นกลุ่มขน มันชี้ตรงนู้นบ้างชี้ตรงนี้บ้างตามที่เราสังเกตดูเห็นเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะจดบันทึกพฤติกรรมของเหยี่ยวด่างดำขาวคือลักษณะที่เขา สำรอกออกมาเขาจะอ้าปากกว้าง แล้วเขาก็แหวะมันออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ บันทึกของเราวันนี้ <coughs> เห็นไหมนะครับ เวลาเราไปบันทึกธรรมชาติเนี่ย มีสิ่งที่เราสังเกตเห็นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประกอบต่างๆเนี่ย เราก็เอามาบันทึกได้ทุกอย่างเลย อย่างตอนนี้เราก็เอาสำรอกของเหยี่ยวตัวเนี้ยมาจดเป็นบันทึกก็ได้ อย่าลืมนะครับ เด็กๆทุกๆครั้งที่เราเอาไปสำรวจธรรมชาติเนี่ย อย่าลืมบันทึกทุกครั้ง มันเป็นบันทึกของเรา แล้วก็ขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกธรรมชาติทุกครั้งนะครับ